สบายดีพี่น้อง ปิ้งปลาอยู่เถียงนาเด้อบาดนี้ ปลาหลดพี่น้อง ปลาหลดล้วนๆ อุ้ย มัน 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 นี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ นั่งเฝ้า อันนี้ก็นั่งเฝ้า เผลอมื้อใดลอยมื้อนั้นเพิ่นว่า หวัดดี ปิ้งปลาพี่น้อง ยายอ้วนไปยามมาอีกสองเทื่อพี่น้องเอ้ย ถืกแท้ๆ ปีนี้หมานเนาะพี่น้อง มันนี่พี่น้อง ปลาหลดนี่ แซ่บมัน ปิ้งกินกับตำบักหุ่งอยู่เฮือน มื้อแลงบ่าวกัปตันสิออกมาเยืองนำบ่าวแพงเนาะ มาเยืองปลากับบ่าวกัปตันสองคน ปิ้งแหมๆ อุ้ย พี่น้อง มันอีหลี โธ่ สุดยอดอีหลีนี่ ปลามันท่อหลายอยู่แม่
เป็นแผ่นปลาซิว
กลางคืนปลาดุกสิลง
จักแหละ จักมันมีปลาดุกหลาย หากปลาดุกซ่าอยู่ในหนองนี่หลาย หากบ่ฮู้ว่ามันสิลงอยู่
มันสดๆ นี่แหละพี่น้อง ส่ำนี้ก็มีความสุขแหละ อยู่ไฮ่อยู่นา กินปูกินปลา ไปเบิ่งยายอ้วนเนาะ กินโอวัลติน มื้อนี้แม่น้องลิงกับบ่าวกัปตันแจกโอวัลตินนะพี่น้อง บ่าวแพงก็หายมาให้ยายอ้วนกับพ่อ ก็ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ
พี่น้อง ยายอ้วนหาก็เลือกปลาแล้วพี่น้อง เบิดมื้อ
ขอบอกขอบใจแม่น้องลิงลิงกับบ่าวกัปตันกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่อุดหนุนชาเขียวแล้วก็โอวัลตินแม่น้องลิงลิง ออกมาหายายอ้วนอีกแล้วพี่น้อง บ่าวแพง รีวิวปิ้งปลาหลดพี่น้อง ปิ้งปลาหลดนี่สิเป็นปลากระดูก กระดูกบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อสิมัน สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ มือ
ปลาลดกับปลาเชื่อมนี่ผู้สุดยอดสัมปดุก ความมัน
ความแซ่บ ปลาขาวปลาลด ไงพี่น้องมัน มันสุดๆเลย ตำหมักหุ่งกับตำหมักถั่วคักๆเด้เนาะพี่น้อง ย่างแล้วก็ตำหมักถั่วโอ้ย สุดยอด
อยากกินน้ำแม่บ่ลูก บ่ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อยากแล้วนี่ หากว่าบ่เป็น
น่านพากันดื้อ อย่ามาดื้ออย่ามาดื้อ นั่งลง อุ้ยอยากปิ้งปลาเด้เพาะเพิ่นนะ อุ้ยอยากปิ้งปลาเด้ บ่ให้กิน ถ้ากินแต่ข้าวอย่างเดียวพอ น่าน่าน่า
บ่ต้มไก่ก็เหลือบ่ ขาไก่โลด
มื้อนี้อาหารเกิดเนาะพี่น้อง บ่จักกุ้งบ่จักปลา
บ่จักขาไก่ขาไก่กินก็บ่เบิด ตัวนี้คือเป็นปิ้งไก่กินก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยยายอ้วนสองคน
อาหารเกิดบ่จักปิ้งไก่บ่จักปิ้งปลาบาด โพดโพเลยได้พี่น้อง จนหมดขึ้นเนาะพี่น้องจักสำได้
พอมึงเอาซีนบัดนะบ่และห่อขัง เอาซีนอยู่บัดนะบ่
เอาอีกแหละ ไปเอายัง ปิ้งปลาปิ้งไก่มาผสมกันพี่น้องบาดนี้ อุ้ยปิ้งปลารสบ่าวแพงบ่สะออนและปิ้งไก่เอาออกไว้ บ่าวแพงมักปิ้งปลารสพี่น้องผู้ มันควันกลุ่มกลุ่ม
ปลารสกับปลาเชื่อมนะมัน
ผู้ใด อยากกะมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อมุดจอคือเก่า ออกมาสอดทุ่งนาบ่าวแพงนี่ได้กินปิ้งปลารสแซ่บๆ ไปเบิ่งปลาข่อพี่น้อง ยายอ้วนขังไว้ โอ้ ปลาข่อปลาดุก อีหยังคือขังสองบ่องบ่แม่
บ่ บุญครั้งถูกว่าบ่
บ่มีไผซื้อแน่บ่เนาะพี่น้อง ปลานี่ ช่วงเอาไปเลาะขายจักว่าได้บ่จักแม่
โอ้ย ไผก็กินปลาลีปลาตอนคือกันเบิดเถอะ
ผู้บ่ได้กินก็มีเด้อ พอได้มีรายได้ ถ้าฝนตกอีกมื้อแลงนี่คือสิลงหลายพี่น้อง
มันยังบ่ลงเบิด ยังบ่ได้กินเกสรเขางาน เขางาน เขางานออก
เดี๋ยวก็ข้าวใหม่ปลามันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันข้าวใหม่ซ้ำ ปลายังมันเลย
ข้าวก็สิใหม่และสิ้นเดือนนี่ เดือนหน้าออกมานี่ ก็ได้เกี่ยวแล้ว
พลิกไปพลิกมาพี่น้อง ปิ้งแหมๆ อุ้ย มารีวิวไกลๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อุ้ย มืดนะพี่น้อง โอ้
ปิ้งเห็ดมันใหม่ละ
น้ำมัน นี่ แซ่บพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลย มื้อแลงพาบ่าวกัปตันลุยพี่น้อง
ลุยปลาแถวขางหนองแถวไหหน้า มันสิลงไปอยู่ท่อ ฝนตกกลางคืนนี่แถวข้างหนองก็หลวดเลียดหลวดเลียด
ได้หลายตากแห้งไว้นำเด้อแม่ เฮ็ดปลาแห้งไว้ทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ปลาน้อยก็เฮ็ดปลาร้า เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาจ่อม พี่น้อง บ่อึดแต่แนวเฮ็ดเนาะ ถ้าได้มา
คั่วกุ้งก็แซ่บ ต้มไก่แต่ว่านี่ยังกินบ่เบิด ก็ปิ้งไก่ ปลาผัดมักอาหารผัดคนผัดมาตก
บ่าวแพงก็แช่ไว้ตามตู้เย็นนะ กบก็ได้พี่น้อง บ่าวแพงไปเมื่อคืน
กบค้างเมียนบ่
ปิ้งปลาก็กินบ่ทันเบิดในเฮือนนะ บ่าวแพงไปแย่งเมื่อคืน อาหารผัดมาเกิดพร้อมกันแท้ยังวะ เดี๋ยวบ่าวกัปตันสิออกมากินข้าวแลงอยู่นามื้อนี้ กับบ่าวกัปตัน บ่าวแพงกับบ่าวกัปตัน
ไฟไหม้ปิ้งกลางน่ะ พอแล้ว
สิมากินปิ้งปลารดแล้วพี่น้อง ให้แม่ตำแจ่วถ่า จะนึ่งข้าวอยู่แม่
โอ้ย การที่ย่านบ่ได้กินผัก
เดี๋ยวนึ่งบ่นึ่งก็ได้ เขาสิเอาข้าวมาแต่บ้าน ยังบักหลายข้าวเย็น แต่มันยังเหนียวอยู่
กูกับพ่อมึงก็ยังบ่เบิด
เอาพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งส่ำนี้แหละ จักหน่อยพี่น้องสิน้ำลายไหลนำบ่าวแพงสิบาปพี่น้อง เอามาอ้างอยู่บ่ได้กินบาปเด้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปพี่น้อง บ่าวแพงก็สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันเบิ่งแหน่ ปิ้งปลารดแซ่บๆ มาเด้อเบิดสุขุสุคน ผู้ใหญ่ใจดี คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อ้ายเอื้อยทั้งหลาย อ้ายฮักเอื้อยฮัก มากินนำบ่าวแพงเด้อ เบิดสุขุสุคน สบายดี สบายดีบาด พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อุ้ย พู้น น้องมาเด้อ มาเด้อ